กิจของเราก็ยังไม่เสร็จนะครับ ผมยังมีต้องมีภารกิจไปกับเพื่อนปอสเกเพื่อจะปลูกต้นทุเรียนนะครับ ผมเอามาสี่ต้นนะครับ เป็นทุเรียนหมอนทอง สายพันธุ์หมอนทองภารกิจของเรายังไม่จบนะครับ จะไปกับเพื่อนไปปลูกต้นทุเรียนกันนะครับนะผมพร้อมแล้วนะครับ นะฮะ ครับ อ๋อนะฮะไป
โอเค
เดินมาดิ เฮ้ยเป็นวิดีโอ เอาปลูกที่ไหนดีอาจารย์
เดี๋ยวจะหันที่
ครับเดี๋ยวผมจะดู แค่ตำแหน่งที่จะปลูกโอเคพอแล้วครับนี่มันต้นลิ้นจี่เนาะ
โอเค ใช่ตัวเล็กจี
เจอต้นลิ้นจี่ยักษ์นะครับโอ้ใหญ่กว่าที่ผมปลูกนะครับ แล้วมาตอนที่มีผลน่าจะดีนะครับจากบ้านสวนปอสเกนะครับที่บ้านสวนแห่งนี้ก็เห็นวิวทิวทัศน์สวยงามนะครับบ้านเขาปลูกไว้แต่ไม่มีคนมาอยู่นะครับเมื่อกี้ผ่านมาก็มีต้นกล้วยต้นเอ่อลิ้นจี่เยอะนะครับอันนี้ก็เป็นหลังสวนนะครับมีรั้วล้อมรอบ ต้นแรกเราก็จะทำการปลูกไว้ตรงนี้นะครับต้นทุเรียนนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ผมสับดินไปดินของเขาดีมากนะฮะดินทางเขานะครับเป็นดินร่วนนะครับปนทราย ครับ อันนี้ก็เป็นหลุมที่สองนะครับที่จะปลูกต้นทุเรียน ผมก็ขุดหลุมครบสี่หลุมแล้วนะครับเดี๋ยวรอต้นทุเรียนสองต้นกับเอ่อปุ๋ยแล้วก็ยาฆ่าแมลงหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านพักบ้านสวนของปอสเกที่ทำไว้นะครับเป็นบ้านใหม่นะครับ ฮะ ครับเราปลูกไว้ตรงนู้นนะครับ อันนี้เป็นวิวสวยงามมาก นะครับ ครับไว้พาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่นี่ดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับ แล้วก็เป็นสวนของเพื่อนนะครับปอสเกนะครับ ก็จะมีต้นลิ้นจี่นะครับ แล้วมีต้นไม้ผลไม้มากมายมะม่วงนะครับ อันนี้เราปลูกต้นทุเรียนไว้สี่ต้นเผื่อนะครับ อีกสักห้าหกปีลองมาดูผลงานนะครับ แล้วก็นี่เป็นบ้านใหม่นะครับ ที่เพิ่งทำเสร็จนะครับ ยังไม่ได้ให้ใครมาอยู่ อาจจะพาเพื่อนปทุมนะครับ มาอยู่ที่นี่นะครับ ดิบๆเลยครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันนะครับว่าสวยไหม มีสี่ห้องนะครับอ๋อกำลังดีครับ ห้องกระทัดรัดดีนะครับ อือฮึ ทุกห้อง ครับ อืมนี่ห้องโถงใหญ่หน่อยครับ สวยครับ มีสี่ห้องก็โอเคครับบ้านบ้านใหม่นะครับ อันนี้ต้นลิ้นจี่นะครับ ก็มีอยู่ต้นใหญ่แล้ว ปีที่แล้วเห็นเพื่อนบอกว่าได้ออกผลผลิตมากมายจะออกประมาณช่วงมิถุนากรกฎานะครับ ต้นลิ้นจี่ดกมากนะครับ ใบสวยเขียวสวยงามเลย มิถุนากรกฎาก็มีผลผลิตมากมาย คราวนี้ต้นทุเรียนที่มาปลูกนะต้นหมอนทองนะครับ ก็เอามาจากจังหวัดตราด จังหวัดตราดนะครับ แล้วก็ปลูกวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ลงดิน ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ มีทั้งหมดสี่ต้น ตอนนั้นต้นหนึ่งนี่ต้นหนึ่งนะครับ เราได้เช็ครากแล้วนะ รากไม่ขด อืมแล้วก็ใส่ปุ๋ยรองข้างล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการดึงถุงดำออกมาตัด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 ก้นถุงเรียบร้อยนะ ตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีใบที่อาจจะร่วงยอด เพราะว่าเกี่ยวกับการเดินทาง นะฮะ สภาพดินที่นี่ดีมาก เป็นดินร่วนนะครับ อันนี้เพื่อนก็รออยู่ ผมขุดหลุมเรียบร้อย ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยนะน้ำยาฆ่าแมลงนะ ก็ใช้ตัวแฟบไปช่วยไปก่อน เพราะเราไม่มีฟูรดาน ผมให้โปสเก เอาดินผสมข้างๆนะฮะ แล้วก็ ใส่ปุ๋ยขี้หมูกับดินข้างๆนะครับ ใส่เข้าไปนะที่ก้นหลุม